Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ มาครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำเทคนิคนะครับผมวิธีการเลือกจังหวะโจมตีคู่แข่งนะครับ เลือกยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมจังหวะไหนที่เราต้องโจมตีคู่แข่งให้ได้น้ำได้เนื้อนะครับ เดี๋ยวมาดูนะนะครับอ่ะแมตช์นี้เจอกับคู่แข่งที่ได้ว่าจัดทีมมาก็ค่อนข้างตึงอยู่เหมือนกันนะครับผมมีโรนัลโดเป็นหน้าเป้านะครับฝั่งคู่แข่งฝั่งเรา มีอ่าเอโต้นะครับผมแล้วก็ มีเมสซี่นะครับผม มา เมสซี่ไม่ได้ลงนะ นี่แนวพูดผิดนะครับผมเป็นสตอยคอฟครับใช้นักเตะสำรองฝั่งซ้ายครับวันนี้ ทดลองเล่นสตอยคอฟดู มาครับจังหวะนี้คู่แข่งโค้งมา แล้วหลุดมาจังหวะนี้คิริยันเอ็มบัปเป้ขึ้นนำไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โหคู่แข่งเรียกได้ว่าเปิดหัวก่อนครับแต่เราหาจังหวะไปเรื่อยก่อนครับใจเย็นจังหวะนี้มาเดนี่มา เดี๋ยวให้มาที่เดบรอย เดบรอยมองเพื่อนมาที่สตอยคอฟลูกนี้ แนะนำว่าลูกนี้ต้องเปิด smart assist ด้วยนะครับเราเอาประตูคืนก่อน เปิด smart assist นะครับผมที่จริงเราจะแตะยิงฝั่งซ้ายนะครับแต่ smart assist เลือกที่จะยิงไปฝั่งขวาก็ได้ประตูง่ายเหมือนกันนะครับผมสำหรับการเปิด smart assist นะ โอเคจังหวะนั้นขอเอาไปก่อนละกันหนึ่งประตูครับ นะอย่างจังหวะนี้นี่ผมเราตัดบอลได้ดูอ่าไอ้ข้างล่างนะครับผมกรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างนะครับผมแล้วเราโยนเลยเนี่ยผมแม้ว่าไม่เห็นกองหน้าก็ตามนะทุกคนแล้วมันจะหลุดแบบนี้เลยถ้าเราเล่นโค้ชที่เป็นอ่าฟาบิโอคาเปโลนะครับผมอ่ะ เราโจมตีเขาจากจังหวะนี้แหละนะครับผมหนึ่งจุดเลยนะครับผมถ้าเราอ่าเป็นสายบอลโยนนะครับหรือไม่บอลโยนก็ได้ครับแต่ว่า อ่าให้ฝึกดูนะครับผมสำหรับ long ball counter หรือว่า long ball ก็ได้นะครับ เดี๋ยวคู่แข่งสาดมาครับจังหวะนี้ ตอนนี้สกอร์เราออกนำไปที่ สองหนึ่ง แล้วนะ มาครับจังหวะนี้นี่อย่างจังหวะนี้เหมือนกันครับเอโต้เนี่ยคือเห็นพื้นที่ว่างตรงนี้แล้วนะครับผมจับบอลแค่หนึ่งครั้งครับให้รุดกุลิตวิ่งครับแล้วก็ประคองบอลรอจากนั้นโยนครับโยนข้ามฟากด้วยบอลโยนบอกเลยว่าอย่างแจ่มครับนี่พักบอลลงแล้วก็ตัดมาฝั่งซ้ายครับแล้วก็กดยิงไว้รอครับจังหวะนี้ก็ซัดเข้าไป อ่าเสาสองนะจังหวะนี้ครับเหมือนจะยิงเสาแรกแต่ว่าเปิด smart assist มันจะช่วยเรานะครับผมจะทำให้คู่แข่งเซฟยากมากยิ่งขึ้นนี่ผมอ่ะก็ได้ลูกที่สามมาแบบไม่ยากนะผมการโจมตีคู่แข่งเนี่ยเราสามารถ อ่ามองดูจังหวะที่เขาเสียเปรียบเรานะครับผมแล้วก็โจมตีเขาแบบ อ่าตามจังหวะที่เรามองเห็นนะครับอ่ะอย่างจังหวะนี้เหมือนกันครับนี่ยกครับ นะจังหวะนี้ยกมาให้เลยเห็นไหม อ่า แค่เรามองจังหวะออกนะครับผมเราก็จะโจมตีคู่แข่งได้แบบ ทันควันแล้วก็ มีโอกาสได้ประตูเยอะนะครับอืแต่จังหวะนี้ยิงไปติดเลยครับ นิดเดียวครับไปชนประตูแล้วก็มาชนเสานะครับผม ไม่งั้นเนี่ยได้ลูกที่สี่มาแล้วครับ มาใหม่ครับจังหวะนี้กุลิต ออกไปที่เมสซี่ครับจังหวะนี้คู่แข่ง มาที่คิริยานเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้จี้เข้าในมาพีคเข้าขวาจังหวะนี้ พีคได้แล้วก็อือหือตูลามเคลียร์ไม่ออกครับลูกนี้ ไล่มาครับเป็น สองสาม ครับ มาไม่เป็นไรครับ หาจังหวะไปก่อนครับ ถ้าไม่มีจังหวะบอลโยนเราก็เล่นบอลชิ่งก็ได้นี่ผมอ่ะเล่นบอลชิ่งแบบไหนมาดูครับ ยัดขึ้นหน้าไปก่อนครับแล้วก็พักมาที่กุลลิตครับแบบนี้อ่าเพราะว่าเขาจะมาประกบอยู่แล้วครับแล้วก็ยัดไปที่เอโต้ครับ จากนั้นสตอยคอฟจะวิ่งครับแล้วเอโต้บอลยังไม่ถึงก็จ่ายรอไว้เลยครับจากนั้นเราก็เข้าซ้ายครับแบบนี้ แต่ smart assist ก็ยิงขวาก็ได้เหมือนกันครับยังไงก็ได้ขอแค่เข้าเนาะเวลายิงประตูนะครับ อ่ะอยู่ที่เทคนิควิธีการเล่นของเราแหละนะครับผมวิธีการโจมตีคู่แข่งเนี่ยสามารถโจมตีได้หลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นบอลโยนบอลยาวนะครับหรือว่าบอลชิ่งก็ได้นะครับ อ่าจังหวะนี้คู่แข่งพลิกมาเข้าฝั่งนี้เลยครับ แต่ว่าเขาจ่ายพลาดครับให้เดบรอยเดบรอยหมุนครับหมุนก่อนให้เอโต้วิ่งครับหมุน หมุนหมุนแล้วโยนครับเห็นไหมไม่ล้ำหน้านะครับผม เราโยนเลยครับ เราจะโจมตีแบบไหนก็ได้ขอแค่เรามองออกว่าจังหวะไหนเราจะโจมตีเขาด้วยลูกอะไรนะครับผมถ้าจะเป็นลูกชิ่งก็ใช้จังหวะหนึ่งสองเอานะครับผมถ้าจะเป็นการยิงแบบ ใช้จังหวะเราก็จะเน้นการชิ่งบอลนะครับแต่จังหวะนี้เอโต้ยิงไม่เข้าเลยครับผม นิดเดียวจริงๆเสียดายเหมือนกันน่าจะได้ลูกที่ห้านะครับ ไปครับหนึ่งสองนี่แบบนี้ครับวิธีการโจมตีแต่ว่ามันนิดเดียวครับแต่ก็ไม่พ้นอยู่ดีครับโดนเหมือนเดิมครับ ยังไงก็โดนครับบทคนจะโดนครับ การโจมตีเราก็สามารถมองจังหวะไว้ก่อนนั่นเองนะครับผม อันนี้คู่แข่งเริ่มหัวร้อนแล้วนะผมเสียบมั่วเสียบซั่วไปแล้ว แล้วก็เรียบร้อยครับ เขายอมเราแล้วครับโดนขนาดนี้ไม่ยอมก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ ก็เรียบร้อยครับทุกคนอ่ะแนะนำเลยวิธีการโจมตีคู่แข่งที่ดีนี่ผมเราต้องอ่านเกมก่อนหนึ่งจังหวะนะครับผมก่อนที่คู่แข่งจะเข้าถึงบอลเข้าถึงตัวประกบบอลฝั่งเรานะครับผมเราโจมตีเขาเลยจังหวะที่เขาเข้าบีบเรานั่นแหละนะครับผมจะโยนหรือจะชิ่งเลือกดีๆครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม